ลองจินตนาการถึงภาพโรงงานที่มีความวุ่นวายดูสิคะว่า พนักงานที่วิ่งวุ่นค้นหาเอกสาร การกรอกข้อมูลซ้ำซ้อนลงในไฟล์ Excel การรอคอยพิจารณาการอนุมัติที่มีความล่าช้า การสื่อสารผิดพลาดระหว่างแผนก หรือแม้แต่การที่จะต้องโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบสต็อกของวัตถุดิบ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็น pain point ที่ฉุดรั้งศักยภาพในธุรกิจการผลิตของท่าน หรือ manufacturing นั่นเอง ยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความเร็ว เวลากลายเป็นทรัพยากรที่มีค่า แทบจะมากที่สุด ในแทบทุกธุรกิจต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลง และยิ่งเป็นธุรกิจการผลิตยิ่งต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะว่าธุรกิจของคุณกำลังเสียเวลาที่มีค่าไปกับกระบวนการทำงานที่ล่าช้าหรือล้าหลังอยู่หรือเปล่า ซึ่ง สี่ ปัญหาที่ธุรกิจในอุตสาหกรรมการผลิตมักจะพบเจอก็คือ หนึ่ง การทำใบเสนอราคาที่ล่าช้า กระบวนการส่วนใหญ่เป็นลักษณะของ manual process มีความซับซ้อน ยุ่งยาก ใช้เวลาในการทำนาน ทำให้ลูกค้าหันไปหาคู่แข่งที่ทำได้เร็วกว่า เสียโอกาสในการปิดการขาย สอง การวางแผนวัตถุดิบที่ไม่มีความแม่นยำ ข้อมูลมีความกระจัดกระจาย ยากต่อการคาดการณ์ ทำให้ผลิตไม่ทัน ส่งมอบล่าช้า สูญเสียความน่าเชื่อถือ หรือเกิดปัญหาสต็อกขาด สต็อกเกิน อันจะนำมาซึ่งปัญหาต้นทุนจม สาม การขาดข้อมูลแบบเรียลไทม์ แน่นอนว่าทำให้การตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่มีความล้าหลัง ไม่อัปเดต ส่งผลให้เกิดการตัดสินใจผิดพลาด ส่งผลเสียต่อภาพรวมของธุรกิจ และ สี่ การสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพระหว่างแผนก ทำให้เกิดความล่าช้า ผิดพลาด และเสียโอกาสทางธุรกิจค่ะ ถึงแม้ปัญหาเหล่านี้จะดูเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยครั้ง รายได้ของเราอาจจะรั่วไหลโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ และคุณกำลังปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้กำลังกัดกินผลกำไร และโอกาสเติบโตทางธุรกิจของคุณอยู่หรือเปล่า ถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่คุณจะมาปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของธุรกิจของคุณ ด้วยโซลูชัน SAP Intelligent User Interface หรือ SAP Fiori จะทำให้คุณสามารถปฏิวัติกระบวนการทำงานในธุรกิจการผลิตของคุณ ด้วย User Interface ที่ทันสมัย ใช้งานได้ง่าย พนักงานทุกระดับสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างทันท่วงที สะดวก รวดเร็ว ผ่านอุปกรณ์ใดก็ได้ ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ขอยกตัวอย่างความสามารถของ SAP Fiori ในธุรกิจการผลิตกันนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะ ออกเอกสารใบเสนอราคาหรือ Quotation ได้เร็ว ปิดดีลได้ไว ลืมไปเลยค่ะกับการทำใบเสนอราคาแบบดั้งเดิมหรือแบบเก่า ที่ยุ่งยาก ซับซ้อน เพราะ Fiori จะทำให้คุณสร้างใบเสนอราคาได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาที เลือกสินค้ากำหนดราคา กำหนดส่วนลด ระบบคำนวณให้ได้อัตโนมัติ ส่งอนุมัติได้ทันทีผ่านมือถือหรือแท็บเล็ต เปลี่ยนลูกค้าที่ลังเลให้กลายเป็นยอดขาย เพิ่มโอกาสปิดดีลได้มากยิ่งขึ้น Quotation ที่รวดเร็วเท่ากับวงจรขายที่เร็วขึ้น นั่นหมายถึงโอกาสทางธุรกิจที่มากขึ้นสำหรับคุณนั่นเองค่ะ สอง วางแผนวัตถุดิบได้อย่างแม่นยำ ผลิตได้ไม่มีสะดุด ทำให้เราสามารถทราบข้อมูล demand และสต็อกวัตถุดิบแบบเรียลไทม์ ช่วยให้คุณมองเห็นภาพการผลิตได้อย่างชัดเจน สามารถวางแผนการผลิตและจัดซื้อวัตถุดิบได้อย่างแม่นยำ ลดปัญหาสต็อกขาดหรือสต็อกเกิน มั่นใจได้ว่าวัตถุดิบของเรามีพร้อมให้กับการผลิต ส่งมอบสินค้าได้ตรงเวลา สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า การวางแผนที่แม่นยำ เท่ากับประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไรค่ะ ในส่วนข้อที่สามนะคะ การเข้าถึงข้อมูลจะทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างทันที ผ่านอุปกรณ์ใดก็ได้ ช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีค่ะสำหรับข้อสี่นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน Fiori จะเข้ามาช่วยลด process ที่ไม่จำเป็น ซ้ำซ้อน ลดความผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทุกๆคน ทำให้ทุกคนสามารถทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความสามารถเหล่านี้ของ SAP Fiori นะคะ จะนำธุรกิจของคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที สร้างความประทับใจและปิดการขายได้มากยิ่งขึ้น สอง การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุนและเพิ่มผลกำไร สาม การส่งมอบสินค้าได้ตรงเวลา สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า สี่ สร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง ขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างรวดเร็ว และข้อที่ห้า สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีประสิทธิภาพ พนักงานทำงานอย่างมีความสุข และทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ซึ่งบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมการผลิตที่ใช้ SAP Fiori พบว่าสามารถลดเวลาในการออกใบเสนอราคาได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำในการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนสินค้าคงคลังได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ผลลัพธ์อาจจะมีความแตกต่างกันในแต่ละองค์กรนั่นเองค่ะ นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ วันนี้เรายังมีเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ Fiori ทำงานได้เร็ว มีประสิทธิภาพมาฝากกับทุกๆท่านอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทั้งองค์กรที่ใช้ Fiori หรือในอนาคตอยากจะใช้ Fiori นั่นเองค่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ฮาร์ดแวร์ต้องแกร่ง ถามว่าฮาร์ดแวร์ต้องแกร่งคือยังไง เราจะต้องมีการอัปเดตแรมค่ะ แรมเปรียบเสมือนถนนใช่ไหมคะ ยิ่งกว้างรถยิ่งวิ่งได้เยอะ ก็เหมือนกับการที่เราเพิ่มแรม ข้อมูลจะยิ่งวิ่งได้คล่อง การเพิ่มแรมให้กับเซิร์ฟเวอร์ของ SAP Gateway และ SAP Backend จะช่วยให้ Fiori ประมวลผลได้เร็วยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะ ใช้ เอส เอส ดี เปลี่ยนจากการใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนหรือ เอช ดี ดี มาเป็นการใช้ Solid State ค่ะ ทำให้อ่านข้อมูลได้ไวยิ่งขึ้นกว่า เอช เอส ดี หลายเท่าเลย ทำให้ Fiori โหลดแอปพลิเคชันและข้อมูลต่างๆ ได้เร็วอย่างรู้สึกได้เลยล่ะค่ะ และ สอง นะคะ Network ต้องเสถียร ตรวจสอบ bandwidth ค่ะ bandwidth ของเราที่เราใช้งานนะคะ เปรียบเสมือนท่อน้ำ ท่อน้ำยิ่งใหญ่ น้ำยิ่งไหลแรง เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบให้แน่ใจว่าระบบเครือข่ายของคุณเนี่ยมี bandwidth ที่เพียงพอสำหรับการรับส่งข้อมูลระหว่างผู้ใช้งานและเซิร์ฟเวอร์นะคะ การเพิ่ม bandwidth จะเป็น key ที่จะช่วยให้ Fiori สามารถตอบสนองการทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ลด latency นะคะ หรือที่เรียกว่าความหน่วง ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ เราควรจะเลือกเครือข่ายที่มี latency ที่ต่ำ เช่นการเชื่อมโยงภายในองค์กร หรือใช้บริการคลาวด์ที่มีเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ในภูมิภาคเดียวกับผู้ใช้งาน ช่วยลดเวลาในการรับส่งข้อมูล ทำให้ Fiori ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และ สาม นะคะ ซอฟต์แวร์ต้อง Optimize เราต้องหมั่นอัปเดต SAP Fiori Front End Server นะคะ เนื่องจากทาง SAP เองเนี่ยจะมีเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยออกมาให้เราอัปเดตกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ในที่นี้เนี่ยเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพและการแก้ไขบั๊กอยู่เสมอ การอัปเดตที่ล่าสุดนะคะ จะทำให้ Fiori สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมาการปรับแต่ง SAP Gateway นะคะ คือการตั้งค่า cache ให้เหมาะสม ช่วยลดภาระในการประมวลผลของเซิร์ฟเวอร์ทำให้ Fiori โหลดข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ และส่วนสุดท้ายของหัวข้อนี้นะคะ คือการใช้ เอช ที ที พี ทู นะคะ ที่เป็นโปรโตคอลเวอร์ชันใหม่ทำให้การเชื่อมต่อรับส่งข้อมูลระหว่างเบราว์เซอร์และเซิร์ฟเวอร์ทำได้เร็วมากยิ่งขึ้น รองรับการส่งข้อมูลได้หลายชุดพร้อมกัน หรือ Multiplexing ทำให้ Fiori สามารถโหลดหน้าเว็บได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่ สี่ นะคะ ดีไซน์จะต้อง lean เหมือนร่างกายเลยค่ะ ถ้าเรา lean การทำงานเนี่ยก็จะไวมากยิ่งขึ้น ลดจำนวน OData Call นะคะ เราจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราปรับแต่งแอปพลิเคชันของเราเนี่ยให้มีการเรียกใช้ OData Call เนี่ยเท่าที่จำเป็นจริงๆ เพราะการเรียกใช้ OData Call ที่มากจนเกินไปอะค่ะ จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยทำงานได้ช้าลงค่ะ ถัดมานะคะ ใช้ Lazy Loading เราควรจะกำหนดให้มีการโหลดข้อมูลเฉพาะส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ช่วยให้หน้าเว็บเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น ข้อมูลอื่น ๆ ที่ยังไม่มีความจำเป็น เราสามารถให้โหลดเพิ่มเติมในภายหลังเมื่อผู้ใช้งานต้องการได้ค่ะ Optimize รูปภาพ เราจะต้องทำการบีบอัดรูปภาพที่ใช้ใน SAP Fiori ให้มีขนาดที่เหมาะสม ทำให้สามารถโหลดได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับข้อที่ ห้า นะคะ โค้ดต้อง clean ค่ะ เราจะต้องเขียนโค้ด ABAP ที่มีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงการเขียนโค้ดที่ซับซ้อน และใช้ทรัพยากรที่มากจนเกินไป ตรวจสอบและปรับปรุงประสิทธิภาพของโค้ด ABAP ที่ใช้งานร่วมกับ SAP Fiori อย่างสม่ำเสมอค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเวอร์ชันหลักที่รองรับ SAP Fiori จะมีตั้งแต่ SAP อี ซี ซี หก ค่ะ Rich Enhancement Package หรือ อี เอช พี นะคะ ที่จะสามารถใช้งานได้ร่วมกับ อี เอช พี หก เจ็ด และ แปด เป็นต้นไปค่ะสำหรับ SAP เอส โฟร์ HANA นะคะ ซึ่งมี Fiori เป็น User Interface หลัก จะรองรับในทุกๆเวอร์ชันที่ใช้งาน Fiori ได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ อย่างไรก็ตาม การใช้งาน SAP Fiori ร่วมกับ SAP อี ซี ซี หก อาจจะต้องมีการติดตั้ง SAP Fiori Front End หรือ เอฟ อี เอส เพิ่มเติมนะคะ แต่สำหรับ SAP เอส โฟร์ HANA นะคะ Fiori จะได้ถูกผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของระบบอยู่แล้วค่ะ SAP Fiori ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลงทุนในด้านเทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตในธุรกิจของคุณด้วย เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่า SAP Fiori ไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า nice to have เพราะลองคิดดูสิคะว่าถ้าโปรแกรมของคุณที่ใช้งานในปัจจุบันนี้สามารถทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้น งานของคุณจะทำได้เสร็จเร็วแค่ไหน หัวที่ร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ จะน้อยลงแค่ไหนคะ ถ้าคิดไม่ออกลองนึกถึงเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมอะไรบางอย่าง ที่ทำงานช้าๆ ดูสิคะ สำหรับคลิปต่อไปเราจะแนะนำตัวอย่างการใช้งาน SAP Fiori ร่วมกับอุตสาหกรรมใดมาให้รับชมกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และหากท่านใดมีเนื้อหาหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากคุณเป็นองค์กรหรือธุรกิจในอุตสาหกรรมการผลิตที่กำลังติดล็อกในเรื่องของ productivity และเจอกับปัญหาข้างต้นที่กล่าวมานะคะ อย่าลืมทักมาขอคำปรึกษากับทางทีมงาน ZyGen ได้ฟรีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญของเราพร้อมให้คำแนะนำแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ